ไม่ได้ยินเหรอครับ ได้ยินหรือยังครับ โอเค ก็ก่อนอื่นก็ สวัสดีไปแล้ว Happy Birthday แล้วกันฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้วันวันเกิดวันเกิดพี่แป้งใช่ไหม ครับ ก็สุขสันต์วันเกิดฮะ มีความสุขมากๆครับ ผมจะอวยพรเหมือน เหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เวลาผมอวยพรวันเกิดให้ใครก็ตามนะผมเพราะผมเพราะผมคิดว่า คำอวยพรวันเกิดที่ผมอวยพรมัน มันน่าจะ มันน่าจะครอบคลุมในหลักสูตรอวยพรวันเกิด
สูตรเลยเหรอ
เวลาเราอวยพรวันเกิดเราจะมีอะไรมั่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้รวยรวย
อะไรนะฮะ
รวย
ข้างหลังว่าอะไรนะครับ ใช่ทำบุญไง สบายใจ อะไรนะครับ
เฮ้ยเจ้าของวันเกิดอะ
ข้างหน้าบอกขอให้มีแฟน
ขอให้สนับสนุนผลงานผมด้วย
ใช่ฮะ อย่างที่ผมบอกไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหม หล่อๆสวยๆใช่ไหม ร่ำร่ำรวยรวยร่ำรวยแล้วกันอย่าร่ำเลย
โอ้ยล่ำแล้วล่ำแล้ว
ร่ำรวยดีกว่า ร่ำร่ำรวยรวยนี่หลายคนอาจจะหันมามองค้อนได้อะไรของมึงวะ นั่นแหละครับ ก็พี่แป้งนะฮะมีความสุขมากๆนะครับ วันเกิดปีนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่ครับ ก็ อย่า
สามสิบ
อย่าไปสนมันเลยฮะ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับผม
โอ้ย
พอบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขผมเพิ่งไปเปิดเจอเมื่อวานที่มีคนเขียนไว้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขงั้นเพศก็เป็นแค่ตัวอักษร อันนี้ เอามาให้ขำๆกันเล่นๆนะ
เอา
เมื่อวานใครไปงาน Channel V มาบ้าง
ไป
อยู่ อยู่เวทีไหนกันครับ
เวทีฟัง
เราไหมอ่ะ
ฟันเตป
ใช่แอบถ่ายพี่ด้วยอ่ะ
จำชื่อเวทีกันได้หรือเปล่า
ฟันสเตป
ไม่ได้อยู่อะดรีนาลีนเหรอ เออ
ชาจะไปอาทิตย์เดียวสิ
ว้าย ยังฮะ กระดูกยังเบอร์ไม่ใหญ่พอ
เออ
สนุกครับเมื่อวานเป็น
อ่านป่ะ
เป็นคอนเสิร์ตที่ที่คนดูเยอะมากๆ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเวลาเราออกไป ไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ ปกติเราเล่นถามตอบกันใน Twitter นะ เดี๋ยวเรามาเล่นถามตอบกันในรถมั่งดีกว่า โอเคป่ะ คิดคำถามมา
ลำบากแล้ว
งานเข้าแล้ว
เมื่อวาน เมื่อวาน
งานเข้าแล้ว
เมื่อวานกระโดดสูงมากเลยอ่ะ
สนุกครับ ใช่
ใช่อยากถามอะไรพวกพี่ดีกว่าเออ
เออใช่
อยากรู้อะไร
อ่านมานานหรือยังใช่ไหมครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ไอ้ยา เอ้ย คนที่คนที่พูดเนี่ยมาข้างหน้ามา
ถ้าใครกลัวผมเห็นหน้านะครับ ก็แนะนำให้หลบหลังเบาะแล้วก็ถามคำถามขึ้นมาครับ ผมจะไม่เห็นเด็ดขาด เหมือนใน Twitter ไง ไปคิดถึงไหนแล้วนะ
มันน่าจะดี
พ่อแม่ให้มา เหรอ
ทำไมถึงเกรียน
ทำไมถึงเกลียน
ทำไมถึงเกรียนนะฮะ
ไม่ได้เกลียนซะหน่อย
นั่นดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้เกลียนนะแฟนคลับเกลียนผมก็เกลียน
นั่นสิ
อย่าเถียง
ยังไม่หายง่วงครับ มีคำถามอะไรรีบถามนะฮะ นี่เป็นข่าว
ทำไมเวลา มีคนถามคำถามชอบทวนคำถาม
ทำไมชอบทวนคำถามใช่ไหมครับ เพราะว่าปกติผมโดนสอนมาว่าเวลาอยู่หน้ากล้อง เป็นการทวนคำถามหนึ่งรอบทำให้ คนที่ เขาเรียกว่าฟังคำถามเรา เข้าใจคำถามเรา มันรู้ว่าเราจะตอบอะไรจากคำถามของเขาอะฮะ
แต่มันมีคำถามหนึ่งคชาตอบสั้นมากเลย ถามยาวคชาตอบสั้น
อะไรนะครับ
กินอะไรถึงน่ารัก
ตอบยาก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า
อาหารเม็ด ล้อเล่นนะ
แหม่ไม่ถึงว่าทำไมผมสวยเชียว
ผมยาวเร็วเร็วด้วย ชาว
สนุกดีครับ อะไรนะครับ ก็ อืม เดี๋ยวคงเร็วๆนี้แหละมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพิ่งถ่ายไปสองสามครั้งเอง เดี๋ยวรอดูดีกว่าครับผม
เขาบอกว่าเหมือนคชานะ
ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่
ใช่ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
จริงเหรอ
จริงเหรอว่าใช่นะ
เดี๋ยวไปรอดู ข้างหลังคิดคำถามอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาชื่นชมในความหล่อ
อะไรนะครับ นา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  อะไรนะครับ
นากี่ไร่
โอ้
พี่เขาถามว่าชาชามีนากี่ไร่
มุกนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราก็ยังเล่นกันอยู่นะฮะ มีนากี่ไร่ มีนาเยอะๆ เราก็จะรวยกันแล้ว เพลงอะไรครับ ผมก็ร้องบ่ายสองอีกกันดิ
เจโช
โอ้ย มีเนื้อเปิดให้ผมไหมผมจำเนื้อไม่ได้ ถามตอบก่อนดีกว่า ร้องเพลงตอนนี้ยังยังไม่ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ผม มีไอเดียอย่างนั้นไว้แล้วก็ให้พวกพี่ๆไปฝากกันไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเพลง
พี่อยากฟังไอ้นี่
เพลงไหนที่ แบบถูกขอเยอะมากที่สุด นะก็จะ ก็จะ เอาไปร้องในคอนเสิร์ตถ้าผม ไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับผมแต่ถ้าเพลงไหนที่ขอมาเยอะที่สุดแต่ไม่สามารถเอาไปร้องได้เพลงที่เยอะมากที่สุดเป็นอันดับสองก็จะถูกเลือกขึ้นมาแทน
อยากลองอยากฟังเพลงนี้ ขอน้อยที่สุด เยียบ อยากฟังเพลงของซานิอ่ะ
เพลงอะไรครับ
มากไหมอ่ะ
โอ้ร้องยากมากเลยนะฮะข้างหน้าบอกว่าอยากฟังร้อง ฟังกระชาร้องพินมากมายของพี่ซานีถามว่าเคยพยายามไหมเคยแล้ว เมย์บอกว่ายาก นะครับ
มันมากเลยนะ
ปอปอกุ้งเผาคชาจะร้องเพลงแนวไหนคะ
ปอกุ้งเผาจะร้องเพลงแนวไหนใช่ไหมครับก็ อุ้ย เพื่อชีวิตคืออะไรเราไม่เคยร้องเราไม่ถนัด
อินคาดิ ร้องอินคา คาชาร้องอินคากับบุ๊คแพ็กนะ
ผมเตรียมเพลงส่งเพลงไปเรียบร้อยแล้วฮะไม่ต้องห่วงฮะ ร้องประมาณเก้าถึงสิบเพลง
วงพี่อ๋อ
น้องๆมินิคอนได้เลย
มันต้องมีสักเพลงอะ
ลืมนะครับ
ยี่สิบสี่
วันวันที่เท่าไหร่นะครับปอกุ้งเผา
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะผมจะได้เตรียมตัวซ้อมเพลงถูกนะ
วันอาทิตย์
ผมจำวันไม่ได้
วันอาทิตย์ยี่สิบสี่
แล้วก็วันที่ วันที่สามสิบฮะจะมีรู้กันแล้วใช่ไหม
ไม่รู้พารากอน
ใช่ที่พารากอนฮะงานเรโซน่าที่มีไบเนสแล้วก็มีคชาไป
ชาจะไปแบบ
โชว์
โชว์แขนป่ะ
มันก็ไม่ใช่ไหม
คนละคนละบ้านแต่ดีแล้ว